ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เรามาฟัง ตำนานตะกวด บรรพบุรุษของเขมร ตะกวดเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของหลากหลายชนชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะดินแดนเขมร ตะกวด ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและอำนาจ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงประวัติและความสำคัญของตะกวด ในฐานะของบรรพบุรุษชนชาติในดินแดนเขมรนั่นเองค่ะ ตำนานและความเชื่อ ตำนานบรรพบุรุษ ในตำนานพื้นบ้านของชาวเขมร ตะกวดถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ และมีความสัมพันธ์กับการก่อกำเนิดของชนชาติ ตำนานบางตำนานเล่าว่าตะกวดเป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีอำนาจในการปกครองและนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ดินแดน ความเชื่อทางวัฒนธรรม ตะกวดถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง ในบางพื้นที่ของเขมรการพบเห็นตะกวดถือเป็นสัญลักษณ์ที่ดี เป็นสัญญาณที่ดี ตะกวดถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และมักนำโชคลาภมาสู่ชุมชนอีกด้วย นอกจากนี้ตะกวดยังมีบทบาทในพิธีกรรมและความเชื่อทางศาสนาของชาวเขมรอีกด้วย บทบาททางประวัติศาสตร์ของตะกวด ตะกวดในยุคโบราณ ในยุคดึกดำบรรพ์ ดินแดนที่ปัจจุบันก็คือเขมร เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าดงดิบอุดมสมบูรณ์ ตะกวดเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ และมีบทบาทในการรักษาสมดุลทางธรรมชาติ การล่าตะกวดเพื่อการบริโภคและการใช้ประโยชน์จากหนังของตะกวดเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชาวบ้านในยุคนั้น ความสำคัญในยุคอาณาจักร สมัยในยุคอาณาจักรเขมร ตะกวดยังคงมีบทบาทสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ ตะกวดไม่เพียงแต่จะเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในเชิงนิเวศ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของชาวเขมร การศึกษาและเข้าใจประวัติศาสตร์ของตะกวด ช่วยให้เราเห็นภาพของการพัฒนาของชนชาติในดินแดนนี้ และเป็นการสืบสานตำนานและความเชื่อที่ส่งต่อสู่รุ่นสู่รุ่น เรื่องราวของตะกวดในฐานะบรรพบุรุษของเขมร ไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของภูมิภาคนี้มากขึ้น แต่ยังช่วยส่งเสริมสร้างความภาคภูมิใจในรากเหง้าวัฒนธรรมชนชาติที่มีความหลากหลายและงดงามของเขมรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะคะ กับตะกวดกับบรรพบุรุษของเขมรนะคะ ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ หากชื่นชอบเรื่องราวและสาระดีๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ไว้ด้วยค่ะ